สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแหมวันนี้นะคะแหมคุณกบก็เปิดรายการไปเรียบร้อยแล้วนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะว่าเรากำลังมี exhibition ก็คือมีบูธนะคะแต่ไม่ใช่เราอย่างเดียวนะคะยังมีอีกหลากหลายนะคะธุรกิจที่รอท่านผู้ชมนะคะไปอัปเดตในเรื่องของความสวยความงามได้ที่เมืองทองธานีใช่ไหมคะเมืองทองธานี
ครับใช่ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าเรานะคะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเราอยากจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยนะคะแล้วเราอยากจะไปปรึกษาว่าทำแล้วเนี่ยมันจะมีการคืนผลกำไรเมื่อไหร่เราจะได้เงินคืนเมื่อไหร่ลงทุนเนี่ยมันคุ้มไหม
ครับ
มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งตรงนี้นะคะมันก็จะมีคำตอบให้ท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ที่นั่นเลยค่ะที่บูธบาโคนี่ของเรานะคะสวยเด่นเป็นสง่าอยู่เลยทีเดียว
อืม
นอกนั้นนะคะยังมี option องค์ประกอบความสวยเยอะแยะมากมายทั้งเครื่องประดับนะแล้วก็ยังรวมไปถึงนะคะการทำเล็บนี่นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ร้านของบาโคนี่ทั้งหมดนะคะแต่เรากำลังจะบอกว่ามันเป็น
ใช่ครับ ครับ ครับ <chuckles> เป็นบูธรวม
option
ครับ
คือองค์ประกอบอะค่ะท่านผู้ชมค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยสวยงามขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องเยอะนิดนึง
อืมใช่ นะเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยมันต้องมีอะไรกระจุกกระจิกเนี่ยฮะ
เอาถูกตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าทำใจเถอะค่ะเสียเงินทุกเม็ด
<chuckles>
ผมนี่ก็ต้องมีทำผมนะคะสระไดผมโกรกผมเคลือบผมดัดผม
มีครับ จะเปลี่ยนทรงทุกอย่างได้หมดเลย
ดัดผม นะคะคิ้วก็ต้องเขียนคิ้วอะ
ครับ
แป้งหน้าก็ต้องผัดหน้าโอ้ตายละตัวก็ต้องใส่เสื้อผ้าเครื่องประดับแหวนกำไลรองเท้ากระเป๋าอ๋อท่านผู้ชมคะไม่เป็นไรค่ะยอมค่ะ
เออ ครับรอง เท้า โอ้ ครับ ครับ
เสียทุกเม็ดแต่สวยกันด้วย <laughs> อ่ะอย่างนี้นะคะซูซานยืนยันคนเดียวคงไม่ได้ค่ะเมื่อวานนี้นะคะเราบอกไปแล้วค่ะว่าผู้ที่ได้รับรางวัล
ครับ
นะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะชื่อเดิมของเราคือ Extra 7 Day Perfect นะคะส่วนชื่อใหม่ที่เต็มชื่อเต็มรูปแบบนะคะจะเป็น
ครับ ครับ
Extra Everything Perfect นั่นเองนะคะแต่ตอนนี้มีส่วนผสมเพิ่มเติมของผล
ครับ องุ่นสีม่วง
องุ่นสีม่วงจากประเทศออสเตรเลียค่ะท่านผู้ชม
ออสเตรเลีย ย้ำกันเลยนะ
นี่แหละค่ะที่เราจะต้องมาย้ำมาเน้น
ครับ
นะคะและผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะเราเลือกคัดสรรมาหนึ่งคนเพราะโดนใจคำพูดนี้นิดนึง
ครับ ครับข้อความว่าไงครับคุณซาน
ไม่เลือกเกิด
อา
แต่เลือกสวย
อ๋อ
อ๋อ ไม่เลือกรวยขอเลือกบาโคนี่อ๋อ
โอ้โฮ
แหมโดนจริงๆอันนี้ถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดว่ารวยแต่ยังไม่สวยใช่ไหมคะก็ต้องไปทำให้สวยนี่ก็ต้องหมดเงินอาจจะรวยแล้วก็คืออาจจะหมดเงินไปก็อาจจะไม่รวย
เด็ดสุดเลย ครับ อา อา ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกบาโคนี่สวยแล้วเนี่ยมัน
สวยแล้ว
ก็คือมีเงินในอนาคตนะคะท่านผู้ชม
โอ้โฮ พอเราสวยเราสามารถใช้ความสวยนะครับสร้างเม็ดเงินได้นะครับ
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจการประชาสัมพันธ์หรือการทำอะไรก็ตาม
เพราะมีความมั่นใจ
ใช่ถ้าสวยเนี่ยรับรองครับลูกค้าเยอะจะทำอะไรก็ตาม
และที่สำคัญนะ
<chuckles>
สวยเนี่ยยังไม่พอยังรวยเกี่ยวกับในเรื่องของความสุขด้วย
อืม
อันนี้บางคนสวยแต่ไม่มีความสุขไงแต่อันนี้คือสวยแบบมีความสุขเพราะเราสวยขึ้นงามขึ้น
ครับ อา อืม
แล้วก็รวยขึ้น
ที่สำคัญรวยเสน่ห์
อ๋อ รวยเสน่ห์อ๋ออันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะต้องไปบริหารกันเอาเองนะคะเกี่ยวกับบริหารเสน่ห์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะมีเคล็ดลับไม่เหมือนกัน
<laughs> ครับ
นะคะถ้าเกิดว่าคนที่แต่งงานแล้วนะคะก็จะมีเคล็ดลับอีกแบบหนึ่ง
อืม
นะคะทำไงมัดใจสามี
ครับ
แต่ถ้าเกิดคนที่ยังไม่แต่งงานนะคะทำอย่างไรทำให้ เราเนี่ย เป็นจุดสนใจของคนคนนั้น
โอ้โฮ เขาเรียกว่า
พูดไปแล้วเปิดดีไหมเปิดการเรียนการสอน
<chuckles>
<laughs> เราเอาไว้ทีหลังนะคะก่อนอื่นเนี่ยขอให้ตัวเองสวยไปก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะมั่นใจก่อนสวยก่อนนะคะรับรองโอกาสมาก่อนเพื่อนแน่นอนเดี๋ยวเรามาฟังนะคะเรียกว่าสายโฟนอินสายนี้นะคะก็คือผู้ที่เขียนข้อความนี้มา
ครับ อืม ครับ ครับชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ก็คือคุณ สิริมาเฉลิมทองนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยต่อสายหาแล้วนะคะเรามาสอบถามอยู่จังหวัดไหน
อืม ครับ ครับ
เป็นสมาชิกนานแค่ไหนแล้วนะคะมีปัญหาแล้วก็ได้ผลตอบรับเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวไปคุยกันดีกว่าค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณ
สวัสดีค่ะ
สิริมานะครับ
ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อตุ๊กค่ะ
คุณปุ๊ก
คุณตุ๊กตุ๊กหรือปุ๊กคะ
ตุ๊กค่ะต่อเต่าอ่ะ
อ๋อคุณตุ๊กค่ะ
อ๋อต ต่อเต่านะครับ
คุณตุ๊กขาไม่ทราบว่าคุณตุ๊กเนี่ยเป็นสมาชิกนานหรือยังคะ
ค่ะ เป็นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะคะ
ปีที่แล้ว
อืม
ปีนี้แหละค่ะ
อ๋อปีนี้้นะคะก็
อ๋อปีนี
ค่ะ
ประมาณ3 เดือน
สอา
2-3
ค่ะ
3 เดือน
เดือน งั้นถามปัญหากันหน่อยนึงนะคะก่อนหน้านี้นี่เคยชมรายการหรือว่าเพิ่งชมตอนเดือนกรกฎาคะ
ครับ
ก็เพิ่งชมประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะคะ
พฤษภามิถุนากรกฎาอ้าวงั้นก็ต่างกันหน่อยเดียว
อ๋อ ครับชมได้ประมาณเดือนหนึ่ง
งั้นถามนิดนึงแล้วกันนะคะก่อนหน้านี้นะคะเรามีปัญหาเกี่ยวกับอะไรคะผิวหน้ารูปร่างหรือว่าเส้นผมคะ
หน้าค่ะ
รูปผิวหน้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับผิวหน้าคะคุณตุ๊ก
อืม
เป็นฝ้าค่ะกระ
เป็นฝ้า
เป็นฝ้าเป็นกระ
ด้วยอ่ะแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำรู
อ๋อเป็น
อ๋อ
ขุมขนกว้า
ฝ้าเป็น
โอ้โฮ
งค่ะ
มีอะไรอีกคะคุณตุ๊ก
ครบเลย
<laughs> ครบเลย
<laughs> ซูซานกำลังจะยกมือขึ้นมานะคะก็เลยว่าเอามือลงดีกว่าเพราะว่า
ครับ <laughs> เพราะเดี๋ยวนับไม่พอใช่ไหมครับ
มันคงหมดแล้วอะไร
ครับ
<laughs> แปลว่าก่อนหน้านี้คือเรามีปัญหาทุกปัญหาเลย
ค่ะ
มีทั้งสิวทั้งมีสิวไหมคะ
สิวตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะแต่ว่ามันก็มีริ้วรอยเหลืออยู่อ่ะเพราะเมื่อก่อนเคยเป็นเยอะนะ
เอาก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ เอาก่อนหน้านี้ก่อนค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเอาก่อนหน้านี้เป็นสิวด้วย
อา ครับ อืม
ค่ะ
มีฝ้ามีกระริ้วรอยหมองคล้ำ
อารูขุมขนกว้าง
นะคะ รูมขนกว้าง
อา
ค่ะ
อ๋อ
เกือบครบแล้วนะ <laughs>
อันนี้มันครบแล้วนะคุณตุ๊ก <laughs> คุณทีนี้พอคุณตุ๊กแบบมีปัญหาเยอะอย่างนี้ต้องเรียกว่าปัญหาเยอะเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะมีแบบมากกว่า
ครับ
2-3 ปัญหานี่ถือว่าเยอะละ
อา ครับ
นะคะทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเจอบาโคนี่ใช่ไหมคะเรามีปัญหาเยอะแบบนี้เนี่ยเรามีลองถูกลองผิดผลิตภัณฑ์อื่นๆมาบ้างไหมคะคุณตุ๊กขา
มีมาเยอะเลยค่ะ
โอ้เยอะเลย
ค่ะค่ะ
เพราะเมื่อก่อนเนี้ยคือว่าหน้าเนี่ยจะเป็นสิวแบบเยอะมากแต่ว่ากระมีแค่สี่ห้าจุดค่ะ
นะครับ
อ๋
ครับ
แล้วก็พอไปหาหมอแบบไปทำไปเข้าคอร์สนะคะ
อ ค่ะ
พวกสมุนไพรสดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็แบบว่าหน้าเนี้ยเละเลย
อ้าวเอ้าแล้วเราพอก
โอ้โฮหน้าเละ
คือ
สมุนไพรนี่คือเราแพ้สมุนไพรเหรอคะ
เขาบอกว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะทำการลอกเซลล์ข้างหน้าออกอะไรเงี้ยล่ะค่ะ
การผลัดเซลล์
อ๋อ
ค่ะค่ะ
แล้วตั้งแต่นั้นมานะสิวหายหมดก็จริงอะแต่ว่าหน้านี่แห้งมากเลย
อ๋อ
โอ
ค่ะ
อ๋
เพราะเมื่อก่อนจะ
้
อ
เป็นคนหน้ามัน
อ
ครับ
หืน้าแห้งแล้วก็แบบลอกเป็นขุยตลอดเลยอะค่ะ
ม
อ๋อ
อ๋อแล้วเวลาเราโดนแดดโดนอะไรอย่างนี้เราแสบหน้าไหมคะ
ตอนที่เข้าคอร์สใหม่ๆอะโดนแดดไม่ได้อะหน้าจะแดง
โอ้โฮ
อ
มากเลย
เพราะหน้าเราบาง
ืม
แต่แบบพอแบบตอนนี้ก็เลิกไปหาหมอนั้นแล้วก็
นะ
ค่ะ
ไม่ได้เข้าคอร์สนั้นแล้วก็คือว่าโดนแดดได้ไม่เป็นอะไรอะค่ะ
อื
อ๋อแล้วหลังจากตอนโอ้แบบว่ามีคุณน้องอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
ม <laughs>
<laughs> คุณน้องกลับมาจากโรงเรียนแล้วเหรอคะ
เพิ่ง2 ขวบกว่าเอง
อ๋อ
อ๋อเพิ่ง2ขวบ เพิ่งซนเพิ่งซน
อ๋อเพิ่งซนเป็นรุ่นน้องของลูกซูซานปีหนึ่งนะคะกำลังค่ะกำลัง2 ขวบไป3นี่เราจะต้องมีความอดทนอย่างแรงค่ะ
โอ้โฮดูสีหน้า <laughs>
คุณสิริมา <laughs> เพราะจริงๆนะคะทั่วโลกเขาจะมีเขียนหนังสือออกมาเลยนะเขาจะบอกว่าเป็นช่วงที่แบบเด็กเขาแบบว่าอยากรู้อยากเห็นแล้วเขาจะไม่ค่อยฟัง
ครับ อืมกำลังเรียนรู้ใช่ไหมครับ
ก็คือเขาแบบเห็นอะไรเขาก็จะแบบอยาก แบบเหมือนเราพูดอะไรเหมือนซ้ายทะลุขวานะคะคุณสิริมาเป็นป่ะ
อืม <chuckles>
<laughs> เป็นไหมคะ
หัว
เป็นค่ะ
น้องเป็น
เออหัวเราะ
ทุกคนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่วงของเขาอะค่ะมันเป็นช่วงที่เขาแบบกำลังอยากจะรู้นู่นรู้นี่คือเขาจะไม่
อาอยากรู้อยากเห็นใช่ไหมครับ
คือจะไม่ฟังไงไม่ฟังคนรอบข้างแต่เดี๋ยวพอแตะเข้า3
อืม
ขวบปุ๊บจะเริ่มดีขึ้นค่ะคุณสิริมา ไม่เป็นไรนะคะเราจะเหนื่อยแป๊บนึงค่ะ
<chuckles>
<laughs> แต่เหนื่อยยาวนิดนึงเพราะว่าต้องเหนื่อยทุกวัน
<chuckles>
<laughs> คุณสิริมาค่ะงั้นถามนิดนึงพอในขณะที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอย่างที่บอกว่าไป
ค่ะ
เข้าคอร์ส
คลินิกเนี่ยนะไปเข้าคอร์สเนี่ยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเจอบาโคนี่หรือยังคะ
สมุนไพร
ยังค่ะ
ยังทีนี้
อืม
ตั้งหลายปีมาแล้วก็ประมาณ 4-5 ปีแล้วล่ะค่ะ
เราก็เลย ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
4-5 ปีที่แล้วนู่นแหละค่ะ
ครับ
อ๋อแล้วหลังจากนั้นล่ะคะพอเราไป
ก็หลังจากนั้นก็มารักษาที่คลินิกอีกนะคะ
ค่ะ
อ้อ
รักษากะด้วยอะไรเงี้ยก็ หมอก็รักษามันก็ดีขึ้นแค่ช่วงที่ไปนะคะแล้วพอแบบถ้าหยุดไปก็คือว่ามันก็ขึ้นมาอีกนะคะกะ
ค่ะ
อืม
ก็คือทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมอีก
เหมือนเดิมค่ะ
ครับ
แล้วเราหยุดไปไหมคะ
ก็ไปได้ไม่นานก็ประมาณสัก3-4 เดือนได้ก็
อ่ะก็หยุด
เลย
หยุด
อีก
หยุดไปเพราะคิดว่าคงไม่ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ
อีก อืม
ก็หยุดอีกพอหยุด
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นล่ะคะ
ใช้อะไรอีกครับ
ก็หลังจากนั้นพอดีช่วงเปลี่ยนงานใหม่พอดีก็คือว่าทางบริษัทอ่ะเขาห้ามแต่งหน้า
ค่ะ ค่ะ อ๋
อื
<laughs> ห้ามใช้เครื่อง
ม
อ
สำอางนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยแบบต้องหยุดช่วงที่แบบว่าไปทำงานอย่างเงี้ยใช้ได้แต่ที่บ้าน
อ้าวแล้วเราไม่บำรุงเหรอคะ
อืม
ก็คือต้องบำรุงแต่ที่บ้านนะคะเพราะว่าไม่สามารถบำรุงได้เพราะว่าเขาจะมีการแบบตรวจเช็ค
อะ
ตอนเข้าบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมล่ะคะเราทำงานเกี่ยวกับอะไรคะคุณสิริมาคะน่าสนใจ
โอ้เป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบที่ว่าเขาห้ามพวกฝุ่นละอองอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะ
อ๋อก็เลยแต่งหน้าไม่ได้
อ๋อหมายถึงคือ ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงนี่ก็คือไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะ
อืม อ๋
อื
ก็
อ
ม
เลยยิ่งมีปัญหามากขึ้นมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละค่ะ
อ๋อ
อ๋อตั้งแต่ตอนนั้นก็คือเราก็หยุดใช้เลยนานแค่ไหนคะคุณสิริ
ทุกอย่าง
ก็ประมาณ3
มาคะ
ปีอะค่ะ
3 ปีหยุดใช้แล้วหน้าเราเป็นยังไงคะ
โอ้โฮ
ก็คือว่าใช้แบบแต่ที่บ้านก็คือแบบหน้ามันก็หมองคล้ำ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
เยอะเลยนะคะแล้วก็รูขุมขนกว้างอย่างที่เป็นตอนนี้เลยอะ
อ๋อ ก็คือไม่ได้ดูแลอะไรเขาเลยว่างั้นเถอะใช่ไหมคะ
ก็ดูแลเฉพาะตอนที่อยู่ที่บ้านนะ
ตอนอยู่บ้าน
อา
แต่ตอนที่ไปที่ออฟฟิศเนี่ยตอนทำงานตอนเช้านี่คือไม่สามารถเลย
ไปทำงานน่ะ ไม่ได้สอืม
ไม่สามารถ
3 ปี
โอ้โฮ
นานนะปีหนึ่ง 365วันประมาณ 1,000 กว่าวัน
ค่ะ ก็จนลาคลอดมาเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนี่ยก็
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ได้บำรุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ลาคลอดหรือลาออกคะ
<chuckles>
ก็ลาคลอดก่อน
อ๋อลา
อ๋อ
แล้วก็
คลอด
ลาคลอด
มาลาออกทีหลัง
อ๋อลาออกแล้ว
อ๋อ ลาออกแล้ว
ครับ
ค่ะ
ลาออกแล้วนี่หมายถึงเราอยากเลี้ยงลูกหรือว่าเรากลับไปตรงนั้นไม่ไหว
คืออยากเลี้ยงลูกอะ
อยากเลี้ยงลูกใช่ไหมครับ
<laughs> แหมซูซานแซวเล่นหรือว่าเราเนี่ยไม่อยากเฮ้ยตายแล้วไม่ให้ฉันบำรุงผิวหน้า <laughs> ฉันก็เลยไม่ไปดีกว่า <laughs> อ่ะพอหลังจากนั้นปุ๊บเจอบาโคนี่หรือยังคะ
ไม่อยากกลับไปไม่สวยแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ <chuckles>
<laughs> ก็ อย่างตอนลาคลอดมานี่ก็เพิ่งมาเจอเมื่อตอนเดือนมิถุนาเนี่ยเพราะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่าที่บ้านเพิ่งติดเคเบิลนะคะ
อ๋อ
ครับ
อ่ะเจอสักทีอ่ะพอเจอ
ครับ <chuckles>
<laughs> เอ้าคนเรามันเป็นแบบนี้แหละค่ะคุณสิริมาแต่เราก็ถือว่าโชคดีนะที่เรามาเจอ
ครับ ต้องเท้าความกันนิดหนึ่ง ครับ ใช่
กับไม่รู้ว่าถูกใจหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะต้องดูตอนจบ
ค่ะ
ครับ
นะแต่ว่าสิ่งที่คนเรานะคะกว่าจะมาจุดเจอกว่าจะมาโป๊ะเชะเนี่ยเจอสิ่งที่ใช่สำหรับผิวเราเนี่ยมันก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะคะคุณสิริมาเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ในโลกนี้ถ้านับไปแล้วมันน่าจะเป็นล้านล้านชนิด
เยอะมาก
ถูกไหมคะมันเยอะมากเฉพาะแค่เมืองไทยบ้านเรานี่ก็เป็นแสนๆละ
ครับ
แล้วนี่ถ้าทั่วโลกเนี่ยมันก็คงจะแบบโอ้โหไม่รู้กี่ล้านชนิด
เป็นล้านจริง ครับ
แล้วไอ้สิ่งที่ว่าเราจะต้องไปเจอเขาเนี่ยแล้วก็เหมาะกับผิวเราเนี่ยมันหายากนะจริงๆแล้วอะนะ